สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้ผมสิพาพี่น้องมาใส่ลอบยักษ์ครับผม นี่ครับลอบยักษ์ลอบใหญ่เฮา พี่น้องนี่ครับ นี่ครับทางเขามัน สิให้เบิ่ง มื้อนี้สิมาใส่ ดัก เกาะไต่หน้านี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ห้วยเสียงหำมันสิมีคลอง น้ำอยู่นี่ นี่ครับผม คลองน้ำ พี่น้อง อันนี้ของลุงคนดักไปครับ ผมสิดักลัดหนาเพิ่นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผมสิดักทั้งลุมนี่แหละ ผมหลอบใหญ่ มันฝนบ่มีครับใหญ่มาดักเลาะหน้าเลย ดักถิ่มไปเนี่ยครับจักสิมีปลาหรือบ่มีครับฝนมีมันก็สิเลียนอยู่ ฝนบ่ตกกะ เสียมาซุบไว้นี่แหละครับพี่น้อง ซุบไว้นี่อันนี้ของลุง มันเป็นยังไงครับ พี่น้องกัน <laughs> แต่ฝนตกน้ำไม่ล้างเพิ่นถือก็ได้ครับเนี่ยมันใส่ไปสองอัน นี่ น้ำมันไหลมั่งสิ น้ำมันไหลมาจากน้ำคลองน้ำ หน้านะครับพี่น้อง นี่ นี่ครับผมไหลลง หนองนี่ครับ ห้วยเสียงหำเฮาพี่น้อง นี่ มันอยู่ไต่หน้าผมก็เลยว่า เอามาดักใกล้ๆหน้านี่แหละครับพี่น้องจังมาเบิ่งง่าย จังบ่ได้หอบไปไกลสิเอาไว้คว้างนี่แหละครับพี่น้อง ว่ามันสิ ปลาสิเลียนเขามาบ่ ดักลัดลัดนี่ครับสองอันเลย บ่ถือกันได้ก็ถืออันหนึงครับพี่น้อง ของพี่น้องกันนะครับบ่ บ่เป็นหยังครับพี่น้องดักลัดหนาได้ <laughs> แต่ว่าคันของปืนจะเป็นลัดหนาของเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้เขาดักแบบว่า สองสั้นเลยครับพี่น้อง บ่ถือของหลานก็ถือของลุงแหละครับพี่น้อง <laughs> อ่ะผมสิลงเบิ่งหมองนี่ครับพี่น้องนี่สิซุปไว้นี่แหละมันสิพอดีบ่ มันเป็นตาพอดีอยู่เพราะว่า นี่ครับมองเข้ามา นั่งตกปากกานี่ครับปากกามักมาซ้อนี่ เบิ่งมื้อนี้สิพาพี่น้องมาดักไว้ก่อนครับพี่น้อง หลังจากนั้นเขาจังมาสิมาเบิ่งกันว่าถ้าฝนตก มีฝนมีหยัง น้ำไหลปลาสิ บืนเข้ามาบ่ ครับเดี๋ยวสิดักไว้นี่แหละครับพี่น้อง เอาต้องลงสำรวจก่อนนะครับว่ามันลึกมันตื้นมันเป็นตะว่างได้ซ้ำใดครับ เบิ่งกันครับพี่น้อง ตื้นลึกหนาบางเท่าใด สิว่างเลยพอดีบ่ล่ะ หลอบมาวางก่อนพี่น้องสิพอดีบ่ พอดีบ่ล่ะ พี่น้องผมเบิ่งผืนมันก่อน ผืนมัน อันนี้บ่ หาแนวยัดผืนมันก่อนครับพี่ ผืนบ่เจ็บ นี่ครับผม น่าสิโอเคแล้วล่ะพี่น้อง นี่นะครับ ดักไว้จั่งซี้ละ กาฝนตก มา คันฝนตกแห้งนี่น้ำพัดน้ำพัดนี้เลยนะครับนี่พี่น้อง <laughs> ฝนตกแห้งนี่เอาบ่อยู่เลยนี่ น้ำพัดเลยเลย หาแนว ยึดไว้บ่พี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศหนองโดยรอบๆหนองแบบ ชลประทานนี่ครับพี่น้อง ครับผมบรรยากาศหนอง โดยรอบๆมื้อนี้ <laughs> ครับพี่น้องมื้อนี้หากินแบบบ้านๆกับพาพี่น้อง มาใส่ลอบครับพี่น้องใส่ไว้เดี๋ยว ยังถามว่าเบิ่งกันครับว่าผลงานสิเป็นจังไดครับพี่น้อง ดักลอบไว้ เดี๋ยว ถ้าฝนมา <laughs> สิเป็นจังไดนะครับพี่น้องก็ใส่ไว้เพราะว่า หม่องมันน่าสิพอดีกับลอบเฮาเลยครับพี่น้องซุบลงพอดีเลย นะครับพี่น้อง หลังจากเฮาใส่ลอบยักษ์ไว้ สองสามมือมั้งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ โอ้มีฮอยคนมายกลอบผมอยู่ด้วยครับพี่น้องเพราะว่าผมมัดไว้ ผมมัดไว้นะครับ มันบ่อยู่หม่องเก่าเสือกมันออกไป เอาพี่น้องเบิ่งกัน สิมีบ่ <laughs> มีฮอยคนยกไปอยู่ ให้น้องมายก โอ้ โอ้พี่น้องมีมีมี มีปลาอยู่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น ปลายังครับพี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับผมปลา ปลาบูครับพี่น้องปลาบู ปลาบูแล้วก็ ปลาขาวตัวหนึ่ง ตายเบิดแล้วก็เป็นปลา อาจจะเป็นปลากาครับพี่น้อง โอ้ในการอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมสีเบิ้งโตปลา โอ้ย ปู ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ธรรมดาเลยครับปลาบู ถือว่าเด็กการอยู่ครับพี่น้องตัวใหญ่เลย มันซ้อน้ำครับ นี่ขนาดมีคนมายกไปได้เนี่ยครับพี่น้อง เอาละครับ รอบยักษ์ทำงานพี่น้องทำงานแล้ว โอ้พี่น้อง ตัวใหญ่พี่น้องปลาบู กับปลากาตัวหนึ่ง อันนี้เปื่อยครับผม นี่ครับพี่น้องเขามาปลาบูตัวสวยๆเลย หืม ครับพี่น้องไปเคยเห็นปลาบูนี่ งามหมดพี่น้องปลาบูนี่เป็นปลาที่งามอีกอันนึงเนี่ยปุ่นปุ่นเตรียมโดดได้เนี่ยอาปากนี่สิ สวยๆเลยครับพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่พี่น้องเอาละครับ ครับพี่น้องใส่ไว้คือเก่า <laughs> พี่น้องหลายครับ ไผมาไผก็มายกเบิง ผมมันยังเนาะครับผมยัน อันผมยึดไว้ครับมันสิขาด <laughs> บางคนโมโมโหครับผมผมยึดมองได้ไว้เนี่ย ยกขึ้นมันขาดเบิดครับพี่น้อง เพราะว่าผม ยึด ขาฝนมาน้ำแห้งครับผม <laughs> แต่ว่าบ่มีอ๋อพี่น้องหลังจากเขาย้ายหมองแล้วมาใส่ไว้ก็ ถือว่าได้การอยู่ครับพี่น้อง ปลา ก็สิเข้า หลายอยู่แหละครับเพราะว่า ทั้งมือผมก็บ่ได้มาเบิ่ง เหลือปลาบูตัวหนึ่ง กับปลากา <laughs> เอาพี่น้อง ใส่ไว้นี่แหละครับมันเป็นยังครับแบ่งปันกันกินให้ห้อยยกอยู่ <laughs> เพราะว่าเสือกของผมยึดไว้ขาดเบิด มันบ่อยู่คือเก่าครับ เหมือนสิบ่ได้ลงไปยัดใต้พื้นนะครับเพราะว่านี่ครับ เพราะว่าขั้นคนยก ขั้นคนยกมันก็เปิดขึ้นเบิดครับพี่น้องเนี่ยเปิดขึ้นเบิด ผมก็ว่า ยัดไว้ก็สิเปิดขึ้นคือเก่าก็เอาไว้สิแหละครับให้มันหกๆจังซี่ ปลาหมุนเข่าเลยบาดทีนี้ ปลาหมุนเข่าเองครับ ที่แมงสิละพี่น้อง สรุปผลงานกันครับ ครับพี่น้องมานี่นี่ครับผลงาน ปลาลอบ ปลาบูแล้วกับปลากาครับพี่น้องเขามา ลอบใหญ่เฮา ก็ดักไว้ก็พอได้อยู่ได้กินกับพี่น้องยามมาเบิ่งผมดักไว้ สองมือสามมือผมมาเบิ่งสองมือสามมือพอดีครับพี่น้อง ก็ ได้การอยู่ครับแต่ว่ามีห้อยคนยกครับก่อนหน้านี้จักเป็นใดบ่ได้เป็นยกไป บางเทื่ออาจเป็นลุงมันก็มายกก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่าบอกเพิ่นว่าผมผมใส่ไว้แล้วนี่ แต่ว่าลืมบอกว่าผมยึดเสือกไว้หลายครับทั้งหมดนั้น <laughs> เพราะ ยังไตมันเปิดเบิดก็ใส่ไว้สิแล้วครับจังเข่าดี ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับจังบ่พลาดคลิปครับผม คลิปต่อไปสิไม่ยังครับกับทารุณทาเบิงครับเหมือนหากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ